สวัสดีครับ ผู้อ่านโซฟาทุกคนปองวุฒินะครับ วันนี้ช่วงปลายปีนะฮะ เราพามาเที่ยวถึงญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นนักเขียนชั่วคราว มาเป็นคนนำเที่ยวแทนนะฮะ อากาศที่นี่ตอนนี้ก็ประมาณ 15 องศานะครับ เย็นมากเลยติดกับประเทศไทย ยังไงก็ตามถึงจะพามาเที่ยวถึงประเทศญี่ปุ่นแดนไกลนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้พาเที่ยวแบบธรรมดาธรรมดาต้องหาอะไรที่มันสยองขวัญ ให้มันเหมาะกับ คอนเซ็ปต์ของโซฟาแล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับว่าเราจะพาไปไหนกันนะครับ นี่นะครับ มันเป็นอุโมงค์ที่ชื่อว่าคิโยทากินะครับ สำหรับอุโมงค์คิโยทากิเนี่ยนะครับ ก็มีตำนานเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญนะฮะว่าเป็นอุโมงค์ที่มีผีสิงอยู่ ซึ่งวิญญาณที่สิงในอุโมงค์เนี่ยก็เริ่มต้นมาจากคนที่ทำงานก่อสร้างอุโมงค์นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อน ซึ่งเสียชีวิตระหว่างที่การก่อสร้างนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็มี บอกว่ามีวิญญาณของคนที่เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุในอุโมงค์นี้เหมือนกันนะครับ ทำให้กลายเป็นเรื่องสยองขวัญว่าบางทีคนที่ผ่านอุโมงค์เนี้ยอาจจะพบเจอผีปรากฏตัวให้เห็นโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มีคนมักจะบอกกันว่าอุโมงค์เนี้ยมีความยาว 444 เมตรพอดีนะฮะ ซึ่งเลข 4 เนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบก็คือมันเป็นเลขสำหรับญี่ปุ่นก็คือเป็นเลขตัวแทนแห่งความตายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงอุโมงค์นี้จะอย่างที่ลือกันว่ายาว 444 เมตรใช่ไหมเป็นเลขอัปมงคลพอดี แต่ว่าว่ากันจริงๆแล้วว่าอุโมงค์นี้น่าจะยาวประมาณ 500 กว่าเมตรนะครับ แต่ความสั้นความยาวของอุโมงค์เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ เขาก็ลือกันว่ามันสั้นยาวไม่เท่ากันอีก แล้วแต่ว่าเราจะวัดตอนกลางวันหรือว่ากลางคืนนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบความสยองขวัญของอุโมงค์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอวิญญาณข้างในหรือเปล่า ไปลองดูด้วยกันเลยนะครับ ตอนไม่มีรถนี่สยองมากนะครับ เพราะว่าเงียบมากแล้วก็ได้ยินแต่เสียงน้ำแถวภูเขาเนี่ย ไหลอย่างเดียวนะ บางคนก็บอกว่า ถ้าเกิดตอนวิญญาณปรากฏนี่คือต่อให้มีรถแล่นนะคือวิญญาณนี้โดดขึ้นมาบนรถเลยครับ นี่เดินพักหนึ่งก็รู้สึกสยองแล้วนะครับไอ้ที่มันน่ากลัวเนี่ยอีกอย่างก็คงเพราะว่าเราเดินเข้ามาแล้วเราไม่เห็นเลยนะว่าปลายทางมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมีแต่แสงสลัวสลัว ในระยะถึงไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ เดินไปนี่ได้ยินแต่ เสียงฝีเท้าของตัวเองนะดังก้องทั่วอุโมงค์เลยครับ แล้วนานๆก็จะมีรถผ่านมาทีนะเพราะว่าเป็นแถวนี่เป็นเขตนอกเมืองนะแถบภูเขาซึ่งไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านอยู่แล้ว น่ากลัวมากๆนี่ถ้าเกิดตอนกลางคืนนี่สงสัยจะยิ่งสยองยิ่งกว่านี้เนี่ยผมมาเดินตอนกลางวันนะ เริ่มเห็นปลายทางอยู่ไกลๆลิบๆแล้วนะนี่เดินมานานมากเลยเป็นเกือบ10 นาทีบอกว่ายาวที่คิด เดินอยู่คนเดียวเลยครับ <laughs> สยองมาก เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่ามีอะไรรออยู่ที่ปลายทางหลังจากออกจากอุโมงค์นะครับ ปลายทาง ก็หลังจากผ่านอุโมงค์มานะครับแล้วก็เดิน ลงเขามาอีกหน่อยเราก็จะเจอหมู่บ้านนะ ก็เป็นหมู่บ้าน อย่างที่เห็นนะครับเป็นภูเขาในภูเขาที่บรรยากาศก็สวยงามค่อนข้างสงบทีเดียว